อ้าวครับ วันนี้ ใกล้จะถึงวันที่6แล้ว วันนี้วันที่4ก็ เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะฮะ อย่างที่เคยบอกเคยพูดกันไว้ครับว่า น้องอ๋อมน้องอิ๋วอะเขาจะหยอดกระปุก เพื่อจะไป ซื้อตั๋ว ดูหนังของพี่อาร์ม วันที่6 เมษายนนี้ ก็วันนี้เขาจะแคะดู ก็มาดูกันว่าเขาจะแคะได้เท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นดู ว่าน้องอ๋อมน้องอิ๋วเขาจะแคะได้เท่าไหร่
มาแล้วค่ะ
ก็อย่าลืมนะฮะวันที่6 เมษายนวันพฤหัสวันที่6 เมษายน เดี๋ยวไปดูเสือเผ่นกัน วันที่6ก็คงจะหยุดขายของ1 วัน นะ เพื่อก็จะไปเป็นกำลังใจให้ บ้านหมอปลา ให้ป้ารัตนาหมอปลาน้ำฟ้า ป้าย่าน้องอาร์มนะวันที่6นี้ก็อย่าลืมนะฮะลืมไปดูกันเยอะๆนะฮะ FC หมอปลา FC ป้ารัตนา FC น้องอาร์มนะ ก็ไปให้กำลังใจ ที่ เคเมเจอร์ทุกสาขานะ วันที่6นะเดี๋ยวมาดูน้องออมน้องอิ๋ว น้องออมน้องอิ๋วว่าเขาจะแคะได้เท่าไหร่น้องอิ๋วในห้องหนู
นี่
น้องออม
ขนมสีเหลือง
ขนมสีเขียว
นะ อ้าวหยอดก็ได้เท่าไหร่เนี่ย
หยอด
ไหนลองหยอดดิไหนลองแคะดูดิ แคะให้ FC ดูดิว่า หยอดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว
ใช้ปากแคะได้ไหม
เอามือแคะเลยลูก
เอามือแคะพี่แคะ
ให้พี่อ๋องแคะให้ก็ได้
โอ้ย
หนัก
หยอดพอซื้อตัวหนังว่า
นี่ตาเยอะมากเลย
หยอดพอซื้อตัวหนังไปดูหนังเปล่านับเลยนับเลยเอามากองไว้กองไว้ เอากองไว้กองไว้ของใครแยกของใครของมัน พี่อ๋อมก็ของพี่อ๋อมอ้าว
เอานี้ทับไว้ ต้องใช้ทับไว้
ไม่เอาวันนี้
น้องอ๋อมนั่งลงน้องอ๋อมนั่งลงนั่งลงนั่งลง
แบงค์ใหม่แหละ
แบงค์ใหม่ นี่เราจะ
หยอดดิ
มันทับปิด
ทำไมนี่พับ
ไอ้นี่เขาหยอดเองนะฮะ เขาหยอด วันละเท่าไหร่20บางที40 50
อันนี้ไม่ใช่แบงค์ใหม่
หยอดเอง
เราจะเก็บ
ตั้งใจมาก วันที่6นี้วันที่6นี้เขาจะไป
นี่ได้
ดูเสือเผ่น
โอ้ดูสิ
แค่เอาแค่มาวางไว้เดี๋ยวค่อยนับ
นี่อันสุดท้ายแล้ว อันนี้อันสุดท้าย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
ได้20มันยังไม่กัน
ยังไม่ออกอ่ะ
พี่ช่วย
ไม่เอา
เร็วๆทำก่อนให้หนูนับของหนูยัง
นับทีละคนไปอ่ะนับน้อง
ให้หนูนับก่อน
นับน้องอ๋อมก่อนไปน้องอ๋อมนับก่อน
อันนี้แบงค์50อันนี้50อันนี้101
นับก่อนนับก่อน
150
ก็อย่าลืมนะครับ FC น้องอาร์ม FC ป้ารัตนา FC หมอปลานะฮะ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจ ครอบครัวหมอปลาวันที่6 เมษายนนี้ฮะ วัน
นี่ออกหมดแล้ว
วันพฤหัสนี้
เราจะเอาทับเลย
วันนี้ก็วัน ที่4แล้ว
ดูออก ไอดูสิ สักครั้ง
นับดังๆลูกนับดังๆ
200แล้ว
นี่ใกล้จะ200แล้วนะของแอมอะ
นับ 200
ของแอมใกล้จะ200
อันนี้200แล้ว200
ปุ้งปุ้ง
60แล้วก็ 80 100 300 340 42 342 บาทค่ะ
นี่ นี่ FC
ได้ทั้งหมด342 บาท มาดูของน้องอิ๋วกันมั่งอันนี้ของหนู ไปก่อน
ช่วยนับหน่อย
มาพี่ช่วยอันนี้242 บาท
น้องอ๋อมได้เท่าไหร่นะ
200 342 บาทใช่ไหม
300โอ้โห ตัวหนังราคาเท่าไหร่วะเนี่ย
200 บาท
เห็น FC ท่านหนึ่ง
ได้เยอะมากเลย
บอกว่า ตัวหนังอะ160
100
ได้เลย
160ถึง200อะ
ไอ้นี้นะคะ101แล้วค่ะ101แล้วก็
นี่คือค่ะ
น้องอิ๋วได้เท่าไหร่ลูก
150นั่งลงนั่งลง อย่าขึ้น นั่งลงนั่งดีๆ40
น้องออมได้เท่าไหร่เดี๋ยวนับก่อนนะ
60
ชิบเลย ขอหน่อย
80
เดี๋ยวนับของน้องออมก่อน
100 ของน้องอิ๋ว
นี่100 150
200
400
1 2 3 4 5
800 9 6 7 8 9
200 1 2 3 4 5 370ของ
5
40
น้องอ๋อมน้องอ๋อมจอดได้370
40หนูนับผิดเหรอ นี่ด้วย
อ่ะ390
เฮ้390นี่ด้วย
อ้าว
เหรียญ
มี2 บาทด้วย
พ่อชอบนับ10
40
พ่อนับ10ตลอด
น้องอ๋อมได้390
ปุ้งปุ้ง
อืม
ไม่ใช
ได้ตั๋วหนึ่งใบแล้ว
่ อันนี้ของเอ็มก็เอาทับสิ
น้องอิ๋ว น้องอิ๋วได้เท่าไหร่
320 บาท
อันนี้บางทีเขาก็ไปรับจ้างนะฮะ
รับจ้างที่ไหน
<laughs> เออหนูไปรับจ้างใครรับจ้าง
รับจ้างอาน้อย
รับจ้างน้าน้อยเปล่า
ใช่อาน้อย
เหรอไปรับจ้างทำอะไร
ทำขนม
ไว้ ทำขนม
น่ารับจ้างทำขนม
รับจ้างทำขนม
ใช่ได้คนละ20 บาท
เหรอ
บางครั้งก็ได้50ถ้าทำดี
เหรอ
ถ้าช่วยอาน้อย กัน
ของอยู่ 320
กระปุกหมาก็จะ
เหรอ
กระปุกหมาก็จะเต็มแล้ว
เหรอ
320
เออ น้องอิ๋วได้เท่าไหร่
ฮะ
อย่าลืมไปดูหนังนะคะวันที่6 เมษายน
นี่ข้าวมา
เดี๋ยวพ่อนับให้ อันนี้ของน้องอิ๋วนะฮะน้องอ๋อมได้390อันนี้น้องอิ๋วน้องอิ๋วได้เท่าไหร่100 100นี่150แล้วอ่ะเดี๋ยว
อุ้ยเจ็บ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นี่ข้าวแล้วนะ 11
100 200 300 350 370
3
370
อีเบอร์พอ
อู้
น้องอ๋อมกับน้องอิ๋วได้ตั๋วคนละหนึ่งใบ
ว้าวว้าว
โหไม่ครบเลย
ทำได้ก็พอด้วย
ได้ตั๋วคนละหนึ่งใบ สงสัยพ่อกับแม่ไม่ได้ไปดูแล้วมั้ง
พ่อกับแม่อดแล้ว
ให้น้องอ๋อมกับน้องอิ๋วไปดูสองคนพอได้ตั๋วแค่สองใบเอง <laughs> เอ้าก็มันซื้อตั๋วได้แค่สองใบเองอะ เนี่ย สองใบเอง ตั๋วเอาตีไปใบละ200อะ ไม่รู้ใบเท่าไหร่ไม่รู้นะ
ซื้อตั๋วได้3 บาท
แต่พี่อ้อมเขาบอกมาว่าเขาเคยไปดูอะเขาไปดูตั๋ว200พี่อ้อมเขาบอกเมื่อเช้านี่เขาว่าตั๋วใบละ200แพงน่าดูเลยนี่200นะ
พอไปเที่ยวพ่อกับแม่ก็ไป
นี่ได้ตั๋วสองใบนะ เดี๋ยวไปดูสี่คนนะ น้องอ๋อมน้องอิ๋ว
800
แล้วก็พ่อกับแม่สี่คน
800 บาท
น้องอ้อมเขาไปดูกับเพื่อนเขาเอง ยังขาดอีกเลย <laughs> นะยังขาดอีกตั้ง400อันนี้390
390
390กับ370
อย่าลืมนะคะวันที่6 เมษายนไปดูหนังกันด้วยนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวค่าป๊อปคอร์นอีกอะ
อย่าลืมนะ FD
<laughs> จะซื้อขนมไปกินโรงหนังอีกอะนะ เนี่ย
อย่าลืมนะ FC
อ่ะเดี๋ยววันที่6 เมษา ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจนะฮะบ้านหมอปลา
ไปดูหนังด้วยนะคะ
น้องอาร์มป้ารัตนา หมอปลา
ไปดูนาก็ไปหาไปนะ
ป้ายาย่าน้ำฟ้า อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ วันที่6 เมษา ก็คงจะหยุดวันหนึ่งฮะ
ไปดูหนัง
ไปดูว่าร้อน
เรื่องเสือเผ่น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขายของอีกวันหนึ่ง
อันนี้ร้อนมากเลย
โอริโย
เอาตังค์ซื้อตั๋วก่อน
โอริโย
ตั๋วแพงซะเหลือเกิน ไม่ได้เข้าโรงหนังมา
แต่ไปกินน้ำก่อน
20 กว่าปีแล้วฮะนี่ วันแรกเด็กๆเนี่ยตื่นเต้น
จะไปกินน้ำ
นี่น้องอ๋อมน้องอิ๋วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
บอกเลยน้องอิ๋วตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก เอาบ๊ายบาย FC ก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย <laughs> กินข้าวแล้ว นับตังค์เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเอาตังค์ให้แม่เก็บไว้นะ
โอเค
โอเค
บ๊ายบาย